สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้ เลขพ่อพรงวดก่อนกับเข้านะ เข้าที่ 9เนาะ รูด9ค่ะท่านผู้ชม ฝากไลค์ฝากแชร์เนี่ยเด้อ ตอนนี้ตะบองอาจารย์ต้อยเนาะค่ะ ก็ได้รับความนิยมตะบองนำโชคค่ะ ไม่ใช่ตะกรุดนะตะบองนำโชค เนาะ เพิ่นว่าแต่พัดเอาอันตะบองมาถือเลขมา3งวดแล้วเจ๊แดงว่าซั่น ปาด เป็นบุญของเพิ่นเนาะค่ะ ถูกเลข3งวดแล้วตั้งแต่ได้ตะบองมาเนี่ย เราเชื่ออย่างไหนเราก็จะได้อย่างนั้นนะคะท่านผู้ชม มันอยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคล เฮามีความเชื่อความเคารพครูบาอาจารย์ มีความเชื่อเป็นของตน มีความเชื่ออย่างแรงกล้าผลกุศลหนุนนำจะนำพาให้เราได้สิ่งที่ต้องการเอง ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยสั่งซื้อครีมบำรุงสายตา โอ้ ว่าคือพ่อ สวัสดีค่ะ
เน็ตข่อยมันบ่ดีแหม อันข่อย
คือพ่อเจ้าพอดีเลย คือพ่อพอดีขอยว่าสิโทรหาเจ้าบัดนี้ข้อยละเห็น พ่อ
ข่อยมาต่างจังหวัดตั้งแต่พุ่นล่ะว่าท่านไปบ่ผมไม่เน็ต
โอ้ย เอาเลข สี่ทิศ
เอาเขาเรื่อง ตัวเดินมัน214
สองข้างบนบ่โอ้ตัวเดินอันเลข
เออเออตัวเดินสิขึ้นให้ 214
ตัวเดิน เดี๋ยว ตัวเดิน 2 1 4
ประกบ789
7 8 9สิมานำกันบ่ล่ะ7
อืม
8 9คือดังคักดังแน่เด้
จากมันมาสิ
มันเคย
นี่ก็เอาสิ
มานำกันบ่
ว่างัน23มันมานำกันน่ะตัวเดินมันไม่ผิด
บ่ อ๋อ อ๋อมานำกันแม่นอยู่เลขเขาเจ้ามานำกันเลย
เออว่างันตัวเดินมัน21ไอ้2ไอ้32
2กับ 3
305มั้ง324เนาะว่างัน
แม่นแม่นมานำกัน
มัน23ตัวเก่าโอ้ยตัวน้ำกันปกติมันบ่ค่อยมาน้ำกันเด้
นะนานๆที่
งวดนี้ก็ได้214ตัวประกบก็789
ประกบตัวใดเจ้าวะ
ก็มีเอา4ไว้หลักหน่วยเด้อ4มันมาหลักหน่วย
บ่ สี่หลักหน่วย
เออว่าข้อยบอกเจ้า งวดมาหันก็3มาหลักหน่วยงวดนี้เล่นอีหยังก็3เอา4ไว้หลักหน่วย
7 7 4 8 4 9 4เนาะ
แม่น
7 4
ทำนี่ก็มาที่นี่ก็4ทิศเอา4ทิศ
8 4เดี๋ยว9 4 4ทิศ
อืม
เดี๋ยว อ่ะ สี่ทิศตัวใดบน ข้าง
ข้างบนมันนั่น7กับ4
7กับ4ค่ะ
มันใต้ล่างนั่นก็3 1กับ3
1 3
แม่นคันกู
ว้า เอ้า
เล่นติด4ไว้งวดนี้มี4 4อยู่หลักหน่วย
โอ้ยสั่งว่าแท้ ก็ยังว่าเขาเจ้าว่าสี่ดับอยู่
บ่ดับดอก4มาดับก็ซ้ำเพิ่น
<laughs> บ่
4มันมางวดว่าหันข้อยก็ว่า3มันมาหลักหน่วยได้ เจ้แดงข่อยกระจับก็3นะงวดนี้ก็เล่น4ตัวเดียวนั่นล่ะ
สี่ก็สิว่า
ก็มี7 4เออนี่ล่ะก็มี7 4
54 74 74 74น่ะลุ้นนะกันมาตามฟอร์มมาตามเซียน
4 เออนั่นล่ะก็เอาตามมัน พลาดนี่ยังก็ขึ้นอยู่กับสูตร <laughs> บ่ได้ขึ้นอยู่กับคนเฮ็ด
ถ้ามาตามฟอร์มตามเซียนนี่เป๊ะเลยเนาะ
ข่อยมัก14เด้องวดนี้กับ 94
น่ะ เอาจับเรื่อง14 14
มักแฮง กับเบิ้ลกับเบิ้ล44นั่นล่ะ
เก้ามาจากไสเก้ามาอยู่ตุบกบ กับ74มันก็ตรงกันกับตัวเดินกับ 14 14มันก็สิมานำกันบ่
แม่น
เออมัน
ว่างั้น0กับ3มันมานำกันนี่งวดนี้ก็ย่านมันมานำกันอีกเพราะว่ามันเก่าลงท้ายคือเก่าแหม
ตรงกันเนาะ บ่
งวดว่างั้นก็เก่าลงท้ายก็09มันก็มานำกันงวดนี้ก็79มันก็ย่านมันมานำกันก็เล่นด้วย
โอ้ยจับ17แล้วประกบ74 74
บ่ต้องกลับ เอาไว้หน่วยอย่างเดียวเลข4นั่น
อืม บ่
บ่ต้องกลับ มันเปลืองเงินเพราะว่ามันมาหลักหน่วย
สี่หลักหน่วยแท้เด้เนาะ ถ้ามา7 กับ74
หลักหน่วย
74สูตรตรงกันเด้นี่คือตัวเด่นเลยนี่เนาะ
แม่น74ตรงกันกับอัน
ตรงกับตัวสูตร เลขสี่ทิศกับสูตรตรงกัน นี่
สี่น่ะงวดนี้เล่น44กับ14ได้หลาย
74 44เก่าบ่
เอามันบ่ 44ก็เอา
อ๋อสิเบิ่นบ่
เอามัน
สิเบิ่นบ่ เลขมันมา7กับ5เด้เลขนั่นน่ะ
เอา
เลขมันมา 7กับ5
เพราะว่า นี่บ่มีหาเด้ของข่อย
บ่ เออบ่มีหาเลยนี่ ตัวเลขข่อยนี่ว่ามาหา
เป็นหาสี่ คันสิเล่น34เล่น54ดีกว่า
บ่
แม่น
นี่ล่ะ
แต่ว่า เป็นตัวร่องๆไว้ ซีเด้อมาเล่นซีซีไว้หลายๆกับ14
เอาท้ายสี่หรือว่า หลักหน่วยสี่เนาะ
เอาไทย ไทย
ท้ายสี่หรือหลักหน่วย10ท้ายสี่
เอาไว้เมื่ออย่างเดียวบ่ต้องไปกลับเลย มาแต่หลักหน่วย
อืม ท้ายสี่
เขาเจ้าเลี้ยงเขาเจ้าได้ทุกงวด
ฮะ
แบบว่าเอาซี่ไว้หลักหน่วยมันก็ได้10โต มันเล่นล่างเล่นบนแค่นั้นเอง
บ่ต้องกลับติเอาแต่14ฮอด94ติ
เอาแต่ศูนย์เที่ยวต่อที่
อ๋อ04ฮอด94
เขาก็ลากล่างลากบนแค่นั้นแต่ว่าบ่ไปกลับเลข
อืม
คันกลับมันก็หลายโตคันว่ากลับมันก็10โตล่างบนก็ได้ลงทุน2,000ก็ได้5,000อยู่
เลขสี่ทิศ งวดก่อนเลขสี่ทิศอันเซียนบางแสนข่อยลืมลงคลิปแล้วแหม เลขสี่ทิศเข้า79โอ้ย
เขาบ่
คันงวดบ่ลงปู่อันนั้นคือกันเด้ปู่บุญมีงวดบ่ลงเข้า
คืองวดสี่ที่ของข่อยเจ้าก็บ่ลงมันเข้าสามตัว
เออ มา เอาเจ้าบ่ทันส่งมาให้ข่อยบ่แม่นบ่
ส่งไปก่อนแล้วเจ้าว่าสิลงให้
บ่
เจ้าก็เลยลืมลง
เออตอนนั้นมันยากๆอยู่อีหยังบ่ตอนนั้น
ว่าสิลงให้อยู่เจ้าลงคลิปผู้ใดดอกแต่เจ้าว่าเดี๋ยวสิลง
อาจารย์ต้อยอาจารย์ต้อยยากนำไปเที่ยวอยู่เลยลืมตอนนั้น0
เลขแม่สัง
0
เจ้าลืมว่าเจ้าลืมลง
เออ 09 09ตรงเลขอาจารย์ต้อยพอดี
เลขมัน
อันข่อยไปเที่ยวอยู่ มันก็เลยลืม
เลขสี่ทิศมันเข้าสามตัวเลยมันได้1กับ9แล้วได้0กับ2มันออก 209
อืม อืม เอางวดนี้ก็ขอให้เข้าสามตัว
เลข ว่าลืม
74 74ตรงกันเบิดเทิงบนเทิงล่างเนาะเทิงสองสูตรตรงกันสองสูตร ก็เลยเด่นที่ นั่นไป เด่นที่74ไป
714น่ะจับเอานี่ล่ะต้องได้ตัวหนึ่งตัวได้คูณ
เลขข่อยก็มา7กับ4ข่อยพันไปลงที่5พุ่นนะ71เป็นไปได้บ่
71จับ
อืม
มันก็มาได้เนี่ยมันมีทั้งล่างทั้งบนเนาะ
แม่นมันมาได้เด้นี่1771เนาะ ตรงกับของเดือนสกาวพร้อม เดือนสกาวฝันได้แตะต่องวด
นัก44กับ14เด้อเจ๊แดงคำว่าเพราะว่า
หนัก 44บ่
นัก44กับ4เจ้าเล่นตัวโตนั่นล่ะเลี้ยงเอาเจ้าเลี้ยงเอาทุนหลายๆนั่นว่างั้นข่อยเลี้ยง
โอ้ย
ข่อยเลี้ยงตัวละ50 บาทก็ได้ก็ลงทุน1,000ได้กำไรอยู่2,000อยู่บ้านเฮา70 บาท
ข่อยก็สิหนักทุกอาจารย์ข่อยก็เซ็ตถือบ่ถึงทุน ถือบ่ถึงทุนจักเที่ยเด้อ <laughs> โอ้ยซื้อไปหลายอาจารย์
บ่แม่นเลี้ยงเอา
หนัก 14
ซื้อ 04 94แต่ว่าเจ้าบ่ต้องกลับแม่เจ้าซื้อล่างซื้อบน มันมีกำไรก็เจ้าไปกลับเลขคน
เอากะว่าเลขมา7ก็ใส่74แล้วเนาะ เลขมา6 64เจ้าคือบ่มีบัดนี้
มันบ่มี
94ฝันเห็น
มันก็อยู่ที่นี่ล่ะจะมันสิโตใด
94
ซื้อได้หน่อย
คันเฮามาตัวใดแฮงเอามาใส่4แล้วเนาะ
แม่น
74 94 14ถ้าว่ามา1ใส่14ข่อยบ่ทันซื้อข่อยซื้อแต่51กับ16โอ้ย
หนึ่งสี่
ข่อยสิไปล
หาหนึ่งบ่ว่า
15มันเป็นเลขดับเบิดเด้นะกับ16ซื้อแล้วจังมาเบิ่ง มื้อใดสิไปกรุงเทพอีก
แล้วเลี้ยงไปแล้ว
สู้ไปนั่นละสู้ไปซ้ำตาย
แม่น
คิดเท่านั้นเด้
สู่ชีวิต ก็นั่นแล้วมัน60แล้วเนาะ
มันสวดมนต์ภาวนา เท่านั้นล่ะ ขอแต่มีลมหายใจมีข้าวกินบ่ได้เจ็บป่วยหม้องใดนี่มันเป็นประเสริฐแล้วถ้าเจ้าเจ็บป่วยเจ้าหาเงินบ่ได้เด้
แฮงคักเนาะ
ภาวนาเขาไว้อย่าให้เจ็บให้ป่วย เป็นภาระของคนอื่นเขาก็บ่อยากเบิ่งเด้แม่เขาอยากเบิ่งแต่ลูกแต่ผัวเขาเด้มันตามสมัยมัน
ได้บ่ป่วยเขาก็บ่เบิ่งแล้วอย่าไปหาเว้าฮอดป่วย
<laughs> โอ้บุญเฮาเอ้ายังเป็นบุญเป็นกรรมของเฮาซั่น คิดหยังหลายคลอดเขาออกมาล่ะ
เออ เบิด บ่เบิ่งเฮาแล้ว ซัวป่วยเขาจังได๋สิมาเบิ่ง
คลอดเขา
คิดไปโลด
ออกมาแล้ว ก็ถือว่าเขาอาศัยท้องเฮามาเกิดคิดเท่านั้นเพิ่นให้คิดจั่งซั้นเด้ เพิ่นให้คิดจั่งซั้น
บุญเฮามาจังซี่
แม่นบุญเฮามาจั่งซี้ ล่ะ ถึงยุคไผยุคมัน ก็เขาก็สิดูแลครอบครัวเขาเขารักครอบครัวหลายกว่ารักแม่เดะ ตามเรื่องมันเนาะ
โอ้ยแน่นอนล่ะ
คือจั่งลูกชายนี่ปลาตัวใหญ่ใหญ่เอาให้ เมียกินก่อนเด้
เออ
คือหมอลำเขาว่าหั่นล่ะอัน
อืม
แม่มึงบ่ได้หาหาให้มึงกินจนตายเด้ เมียมึงนี่ล่ะหาให้มึงกินจนมึงตายเขาว่า เห็นในหมอลำว่า
อืม
<laughs> กระดาผัวว่า
อืม
นั่นคือความเขานั่นล่ะ ทำใจเฮาผู้เป็นแม่เฒ่าๆนะ
อืม
สู่ต่อไป
เป็นน้ำยุคน้ำสมัยน้ำบุญน้ำวาสนาเฮานำ
แม่นลางคนได้ผัวดีดีเนาะฮู้คัก ลางคนได้ผัวบ่ดีก็ยังอยู่กันจนเฒ่าทุกข์จนเฒ่า ทรมานจนเฒ่า
เรียกบ่ได้
เขาว่าคือบ่ไปหาผัวใหม่โอ้ยเนาะ ผัวใดก็สิคือเก่าแล้วทุกข์คือเก่า
มันรุ่นเฮาน่ะ บ่สมัยเอาผัวใหม่แล้ว
เข้าวัด เฮาหากินเองได้เนาะเอามาหยัง แต่ว่าคันฮักเขาก็อยากได้อยู่เด้อล่ะเนาะ <laughs> เอา คัน
นี่ เฮงๆหมานๆเด้อ
จ้าขอบคุณค่ะเว้าบ่ได้หัวบ่ได้ม่วนซื่นกัน เอาโอเคขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมเบิ่งคือสิจน เบิ่งคักเบิดสุดตัวแล้วเนาะเจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อน สั่งเข้ามาได้ค่ะครีมทาหน้า เหี่ยวคักกลางคืนนั่นน่ะเอ้ยนี่ทากลางคืนค่ะ หน้าหนาวนี่แฮ่งหน้าเหี่ยวแตกไปทั่วทีปเนาะ ทาเข้าไป หลังมือแฮ่งเหี่ยวคัก ดูนางให้ดูมือ ดูนางให้ดูแม่ บ่ได้ล่ะค่ะเป็นลูกไม้หล่นไกลต้นบางคนน่ะ ดูแม่ก็บ่ได้แต่ว่า เนาะมันแต่ว่ามันก็ ส่วนหนึ่งได้แม่ส่วนหนึ่งได้พ่อคือเก่าล่ะ คนเฮาน่ะ แต่บางคนก็เป็นลูกไม้หล่นที่ไกลต้น นี่ทากลางคืนค่ะ หอมๆคือกันเด้ อันยาเซ็ตตาบำรุงสายตาแคลเซียมแค่แม็กแล้วก็นี่แคลเซียมแค่แม็กบำรุงกระดูกพรุนกระดูกผุ แก้ปวดข้อปวดข้อต่างๆนะคะอันนี้บำรุงสายตาค่ะตาฝ้าฟาง ทักเข้ามาได้เด้อค่ะ 092-889-2568 กระบองอาจารย์ต้อยกระบองอาจารย์ต้อยก็399นะคะ เนาะทักกันเข้ามาได้ค่ะ เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะรวยๆเฮงๆค่ะ